สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมาสาธิตการถักดอกสี่เหลี่ยมนะคะ พอดีว่าไปเห็น รูปภาพในเน็ตมานะคะ เห็นว่าเป็นลายที่ สวย ดีก็เลยเอาลองมาแกะดู พอทำเสร็จก็เลยอยากจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ทำด้วยกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้หน่อยจะใช้เป็นไหมซัมเมอร์เส้นขนาด 20 นะคะ แล้วก็เข็มเงิน เบอร์ 2 หัว 1.5 มิลนะคะ ในการถัก เริ่มต้นโซ่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 โซ่ 5 แล้วทำเป็นวงกลม โซ่ 3 ถัก F 15 หลักนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็แทงลงตรงกลาง เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักไปทั้งหมด 15 หลักนะคะ พอถักมาครบ 15 หลักนะคะ รวมกับที่เราขึ้นโซ่ 3 ไว้ก็จะเป็นทั้งหมด 16 หลัก แล้วก็ แทงเข้าไป ตรง โซ่ 3 หัวมุมเลยนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา ก็จะจบ รอบที่ 1 จะได้ทั้งหมด 16 หลักนะคะ โซ่ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นโซ่10นะคะ1 2 3 4 X ลงตรงหลักที่5นะคะ ขึ้นโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็นับไป 1 2 3 4 แล้วลงหลักที่5 X ลงหลักที่5เหมือนเดิมนะคะ ทำห่วงแบบนี้ให้ได้4ห่วงนะคะ ถักมาจนถึงห่วงสุดท้ายนะคะ แทงเข็มลงตรง หลักแรกนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ก็จะได้ทั้งหมด4ห่วงนะคะ แล้วเราทำการ เลื่อนห่วง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะคะ เข็มลงไปไว้ตรงกลาง ขึ้นโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม ถัก F 5หลักนะคะ 2 3 4 5รวมกับโซ่3ก็จะเป็น6หลักนะคะ โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5พันหัวเข็ม ถัก F ลงไปตรง หลักเดิมอีก 6 F นะคะ6หลัก 2 3 4 5 6 6แล้วโซ่5นะคะ1 2 3 4 5โซ่5พันหัวเข็ม แทงลงตรงห่วงนี้ตรงกลางนะคะอีก6หลัก1 2 3 4 5 6 6 2 3 4 5โซ่5ถัก 6F ลงในช่องเดิมเหมือนกับตัวนี้นะคะทำทั้งหมด4ห่วงเลยนะคะ พอเราถักมาถึงครบ4ห่วงแล้วนะคะหลักสุดช่วงสุดท้ายโซ่5ก็ปิดจบงานนะคะโดยการแทงเข็มเข้ามาตรงที่เราขึ้นโซ่3ไว้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมารอบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางนะคะขึ้นโซ่3 3ถัก F ไปอีก11หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 4 6 8 10 12รวมกับที่ขึ้นโซ่3จะได้ทั้งหมด12หลักนะคะ โซ่3 1 2 3โซ่3ถัก F ลงตรงนี้นะคะ3หลัก 1 2 3โซ่2ถัก F ลงตรงช่องเดิมอีก3หลักเหมือนกันนะคะ1 2 3ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แล้วโซ่3 1 2 3ถักเหมือนเดิมนะคะถัก F 12หลัก ในช่องนี้ ก็จะได้ ตัวนี้ ทำทั้งหมดทำมาจนรอบเลยนะคะ ถักมาจนถึงหลักสุดท้าย ก็เกี่ยวไหม เกี่ยวแทงเข็มเข้าไปตรง หลักแรกนี้นะคะ ดึงไหมลอดห่วงออกมา รอบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ ขึ้นโซ่4นะคะ1 2 3 4โซ่4พันหัวเข็ม ถัก F ลงไป ตรงหลักถัดไปนี้นะคะ หลักที่2โซ่1ถัก F ลงไป ในหลักถัดไป โซ่1ถัก F โซ่1ทำแบบนี้ไปทุกหลักเลยนะคะ โซ่1ถัก F ก็จะได้ทั้งหมด12หลัก ที่เราขึ้น ไว้รอบแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ โซ่2ถัก F ลงไปตรงนี้อีก3หลักนะคะ 1 2 3 โซ่2 1 2ถัก F ลงไปตรงที่เดิมอีก3หลักนะคะ1 2 3ก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้โซ่ไป2ถัก F โซ่1แล้วก็ F ไปทุกหลักเลยนะคะเหมือนดอกนี้ ถักมาจนจบรอบเลยค่ะ ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ แทงเข็มลงไปตรงกลางช่องนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา รอบนี้จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นโซ่3 1 2 3ถัก X ลงตรงกลางของ หลักถัดไปนะคะ1แล้วก็โซ่3ถัก X ลง โซ่3ถัก X ลง1 2 3ถัก X ลง โซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6เว้น2หลัก X ลงตรงกลางนี้นะคะ เอาเป็นโซ่8ดีกว่าค่ะ2 4 5 6 7 8โซ่8เว้นไป2หลักแล้ว X ลงนะคะ แล้วโซ่3 1 2 3ถัก X ลง1 2 3 1 2 3 1 2 3จะได้แบบนี้ ฝั่งละ4ห่วงนะคะ